สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้นะครับก็จะพา FC นะครับไปดูไฟโซลาร์เซลล์ ที่ติดเอาไว้อยู่ทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าความสว่างที่หน้าบ้านเป็นอย่างไรบ้าง หลังที่ได้ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์UFO นะครับ หน้าบ้าน มีความสว่างแค่ไหนนะครับ ทำให้บ้านดูแบบไม่น่ากลัว ครับตอนนี้แมงกะบี้เดินมาข้างนอกแล้วนะครับ นี่นะครับหน้าบ้านนะครับ นี่ครับนี่คือความสว่างนะครับของไฟโซลาร์เซลล์นะครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่นะครับก็ผมก็ว่าดูสวยงามนะครับทางหน้าบ้านนะครับได้ไฟโซลาร์เซลล์มาติด ก็ทำให้ ที่บ้านนะครับดูไม่น่ากลัวนะครับ อันนี้เป็นเลนส์วายถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์วายมันจะเป็นมุมไกลนะ มันจะมืดๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเลนส์กลางเลนส์ปกตินะครับ อันนี้คือเลนส์ปกตินะครับทุกคน นี่ครับ เลนส์ปกติมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ นี่ บรรยากาศนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดไฟ ตรงศาลภูมินะ ถ้าผมเปิดไฟตรงศาลภูมิมันก็จะเพิ่มความสว่างนะครับ นี่ครับไฟดวงอื่นก็ติดกันหมดนะครับทุกคน ก็ทำให้หน้าบ้านนะครับไม่น่ากลัวนะครับผม เนี่ยครับ แล้วแม่นะครับเขาก็ให้ผมนะครับ ไปดูไฟตรง ศาลปู่ตานะครับรู้สึกว่ามันจะไม่ติดนะฮะ เดี๋ยวยังไง แมงกะบี้นะครับก็จะ ขับมอไซค์นะครับไปดูไฟที่ศาล ปู่ตาหน่อยนะครับ มันไม่ติดเนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ขับรถมอไซค์ไปตรงศาลปู่ตานะครับ เพราะว่าผมก็ลืมเลยนะครับผม เดี๋ยว FC รอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าไฟติดหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็มาถึงสามแยกนะครับตรงศาลปู่ตานะครับทุกคน ปรากฏว่า อ้าวไฟติด นะครับไฟติดนะ โอเคครับที่ศาลปู่ตาไฟติดนะครับ ก็คือแบบนี้ครับบางวันอ่ะมันอาจจะไม่ติดนะครับเพราะว่า ระบบเซ็นเซอร์ นะครับบางทีมันก็ ไม่ทำงานหรือมันอาจจะลืมเวลาอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้า นะครับปกติมันก็จะเปิด ช่วง ตอนที่แบบว่าพอมืดปุ๊บมันก็จะติดปั๊บนะครับแต่ก็โอเค ก็ติดแล้วนะครับ นะครับปู่ตานะครับก็ คือเดี๋ยว แมงกะบี้นะครับก็จะมา ทำความสะอาดนะครับให้กับ ที่ศาลปู่ตานะทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวรอจังหวะที่ผมปลูกดอกไม้ก่อนนะครับ คือผมอะติดเขาเรียกว่าติดสินบนปู่อยู่นะครับ ก็คือที่บอกว่าจะมาทำความสะอาดนะผมก็ยังไม่ได้มาทำให้เลยนะครับ อันนี้แม่เขาก็มาปลูกดอกไม้นะครับเนี่ยปลูกดอกไม้นะฮะ แต่ว่ามันกำลังจะเหี่ยวเฉาตายเพราะว่ามันไม่มีน้ำนะครับมันไม่มีน้ำ นี่ครับ อยู่ใกล้บ้านผมนะครับไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับ อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็ผมก็มีโครงการว่านะครับเดือนหน้านะครับว่าจะนะครับเอาไฟ โซลาร์เซลล์นะครับที่มันติด เขาเรียกว่ามันเป็นหลอดเล็กๆนะครับที่มันติดอยู่ตรง ข้างในห้องใช่ไหมมันจะมีแผง เอาไว้บนหลังคาแล้วก็มันจะมีสายไฟแล้วก็จะมีไฟหลอด เขาเรียกโซลาร์เซลล์ไฟหลอดเนาะ มันจะมีหลอดให้2ดวงก็จะเอาไว้ตรงนี้ตรงคาน1ดวงนะครับแล้วก็ จะเอาไว้ตรง บนคาน ศาลน้อยๆตรงปู่นะครับ เพื่อกลางคืนเนี่ย จะเห็นแสงสว่างนะครับ เนี่ย ถ้ามันมีแสงสว่างเนี่ยนะครับ ก็คือจะเห็นปู่ตากลางคืนด้วยนะครับ แต่ตอนเนี้ย ผมติดแค่ดวงเดียว มันก็คือดวงนี้ นะครับผมติดแค่ดวงเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆพัฒนานะครับไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ อยู่ที่งบประมาณเราว่าเรามีงบประมาณแค่ไหนนะครับที่เราจะ ซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาติดอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นไฟ ถนนไฟฟ้าเลยนะครับแล้วก็มีดวงเดียวแล้วก็ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ตรงเนี้ยไฟมันเล็ก นะครับ นี่นะครับไฟโซลาร์เซลล์ที่ติดอยู่ตรงศาลเนี่ยคือ มันทำให้เห็น ถนนนะทุกคนนะ ครับ ก็เดี๋ยวอนาคตข้างหน้านะครับ ก็ผมค่อยๆทำไปด้วยนะ เรื่องไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยผมก็จะเอามาติดตรงศาลปู่ตาด้วยเพราะว่าตรงนี้เป็นทางเขาเรียกว่า สามแยก นะฮะ อย่างน้อยถ้าไฟดวงนี้มันไม่ติด หรือมันขาดเนี่ยก็ยังมีตรงไฟตรงศาล ปู่ตาอยู่ นะครับ แต่ก่อนไฟมันไม่ติดจริงๆนะแล้วก็ได้ไฟตรงศาลปู่ตานี่แหละ คอยส่องแสงสว่าง นะครับผมในยามค่ำคืนนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆนะครับ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมขอเวลาเขาเรียกว่าทำ ธุระที่บ้านนะครับแล้วก็จะ มา ทำความสะอาดที่ศาลนะครับที่ศาลปู่ตาให้นะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนผมก็มาเขาเรียกว่ามาสำรวจแล้วที่แม่บอกว่า ไฟไม่ติดนะครับตอนนี้ก็คือไฟติดแล้วนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็คนที่สัญจรไปมานะครับที่อยู่ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า คนที่มาทำไร่ทำนานะครับที่อยู่จุดบริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มีความสว่างของศาลนะครับผมว่าดีนะ ทุกคนเชื่อไหมครับ ถ้าสมมุติว่าจุดตรงไหน นะครับมันไฟฟ้าไม่ถึงเนี่ยผมบอกเลยว่า ไฟโซลาร์เซลล์เป็นทางเลือกที่ดี ต่อให้อยู่บนภูเขาหรืออยู่ที่ห่างไกลความเจริญไฟฟ้าเข้าไม่ถึงแต่ เราติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย แสงสว่าง นะครับมันสว่างช่วงกลางคืนได้นะครับทุกคนนะเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะ อ่ะโอเคไฟติดปกตินะครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะกลับไปที่บ้านก่อน นะครับไปครับกลับไปที่บ้านครับ ครับตอนนี้แมงกะบี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเนี่ยเจ้าหม่อม ไหน แอนครับเจ้าหม่อม อ้ามหม่อม หม่อมไม่ไปนอนกับกองฟางฮะ มีดม ผมรดน้ำไปแล้วนะคนนะครับรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับไฟโซลาร์เซลล์ก็โอเค เดี๋ยวใต้คลิปนะครับผมจะปักหมุด เพจนะครับที่ผมสั่งไฟโซลาร์เซลล์ นะครับดวงนี้มานะครับ นี่นะครับ สว่างไสว นะครับ ยอดเนาะ นี่ก็เป็นซุ้ม ของเจ้ามอม นี่ครับจะเป็นโพรงๆแบบนี้นะ แต่เจ้ามอมก็ไม่เคยเข้าไปข้างในสักทีนะไม่รู้เพราะอะไรนะมันก็จะนอนแถว ตรงข้างหน้านี่แหละ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันหนาวมากๆอ่ะ มันจะมุดไปข้างในได้นะ ใช่ไหมมอม <laughs> ดูหน้าตา อ่ะ นี่ก็เป็น บ้านของเจ้ามอมนะครับ บางทีมันก็นอนบ้างไม่นอนบ้างนะ นี่ครับนี่ก็เป็นซุ้มฟางนะครับของเจ้ามอมนะ โอเค ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ